<c oughs> ความยากของในป่าคือเรื่องโลเคชันนั่นแหละที่แต่ละโลคือโหดมากโหดมากคือไม่รู้ว่าจะโหดอะไรขนาดนั้นแต่ขี่เนี่ยม็น่ากลัวอยู่นะรเรื่อการเมคอัพอะไรนี่ผีสมตทนมันกลับมาได้ยังไงผีมันอาจไม่ได้มีแค่ตัวเดียวก็ะได้วย <c oughs> ผมจูเนียกลแมดินรับบทเป็นยศในที่ยศภาคสามครับเฟรมพิธกิจครับรับบทเป็นยอดในที่ยศส โอ้โหก็ต้องบอกเลยว่านี่ยดสามนะฮะกูก็ก็ทนไม่ไหวเหมือนกันการเติบโตของยศเนี่ยคือภาคเนี้ยมีบูที่ที่บูกระดําขึ้นเยอะมากบุงป่าฝ่าดงลงน้ำเข้าถ้ำโอ้ชัดเลยชาดไม่ต้องพูดเลยแหละพอจบอ่าย้อดนี่คือจะมีความโตขึ้นในในความเป็นผู้ใหญ่คือมันจะไม่ได้กลัวผีแลวเหมือนเด็กๆทั่วไปเพราะว่ามันรู้แล้วว่าเราสามารถต่อยผีได้แต่ว่า มันจะเป็นความกลัวในเรื่องของการแบบเฮ้ยกลัวที่เราจะสูญเสียน้องเราไปมันก็จะมีความที่ว่าเป็นห่วงน้องแล้วยิ่งที่ยอดสามกลับมาเนี่ยที่ยดสองมันแบบเราคิดว่าทุกอย่างมันจะดีแล้วว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวเราอีกแล้วครอบครัวเราจะ move on แล้วแต่ว่าทําไมมันเป็นอย่างนั้นเราก็เลยต้องพยายามเต็มที่เพื่อจะไปช่วยเหลือน้องเราให้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของบวกเราืันเดิมไม่ได้น้องสาวผมอยู่ในอันตรายต่อให้ในรกรออยู่ข้างหน้ายังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้ ก็จะเห็นสกิลการบูของพวกเราสองคนที่มันกระท้อนกระแท่นนะครับ่ใช่ไม่ใช่นี่เดี๋ยวดิเติบโตขึ้นเราก็ต้องแบบสู้ได้แบบขมักขเมนมากขึ้นใช่จากตอนแรกอ่าเราจะอยู่แต่บ้านทําสวนผลพัานเนี้ยเราจะไปอยู่ในป่าที่มันต้องพลอยขดต้องเดินโคลนเดินลุยน้ําเข้าไปโอ้ช่วงแรกแของเรื่องนี้คือแฮปปี้แบบครอบครัวสุขสันต์เราจะมีสมาชิกครอบครัวเพิ่มขึ้นมาใหม่เป็นเรื่องดีดีของครอบครัวเราใช่เพราะว่าหยาดเนี่ยกลับมาประดิษฐ์เนี่ยเขามีทุระหยาดก กลับมาอยู่เพราะว่าท้องแก่แล้วไงพี่ยักษ์นี่คิดจะกลับไปเป็นทาหารอีกหรือเปล่าเอาจริงๆพี่ก็อยากกลับไปเป็นทหารนะแต่อดห่วงที่นี้ไม่ได้กับผมพลทหารยักษ์รายงานตัวครับยามคงดีใจเนาะที่เห็นเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมีถอดเสื้อถอดเสื้ออ่ะ,อะคือก็ต้องไปเตรียมหุ่นนิดนึงไปฟิตหน่งฟิตเนสวันถ่ายเราก็จะมีการแบบอดข้าวอดอน้ำเพื่อที่จะออกมาให้มัน ใช่ได้ไม่ขายที่หน้าประชาชนเขาเงี้ยครับผมแต่ว่าของผมก็จริงเรียกว่าการเตรียมพร้อมด้านร่างกายดีกว่าคือพอมันโตขึ้นมันก็ต้องเอ้ยกล้ามอาจจะมีบ้างเล็กน้อยตามสรีระของเราอะไรตัวละครเองเนี่ยเชื่อว่าไม่ได้คิดว่าจะเจอผีเยอะขนาดนั้นในหัวคิดแค่ว่าเราต้องไปช่วยน้องให้ได้เต็มที่อาจจะเจอผีแค่ตัวเดียวตัวที่เอาน้องเราไปอะไรเงี้ยไม่คาดคิดว่ามันจะมีเอออุปสรรคหรือว่าผีตัวอื่นที่มันมายุ่ยเย้อมากมายขนาดนี้มาก่อน บองสโน,นดเบียงบองสน,นดเบียงแปลว่าที่ชุมนุมของผีที่นั่นผีจะชุมยี่กว่ายุงทุกคนระวังตัวด้วยตั้งแต่ตอนรู้ว่าจะไปบองสโน,นดเบียงเ,ยเขาก็ขึ้นชื่อแล้วนะ <ś p ain> ว่ามันคือทุมผีเพราะงั้นเราก็มีการเตรียมใจในระดับเดียวว <ś p ain> ่าแบบ <ś p ain> เี้ยอจาจจะคือเรียกว่าไม่ได้กลัวเรียกว่า มาเดแต่ไม่มาดีกว่า <c oughs> อย่ามาก็ได้ซึ่งว่าเราอยู่ในป่าฉะนั้นแอมเบียนตรงนั้นอะ่ะแอสโมสมันน่ากลัวแน่นอนอยู่แล้วแต่แตผีเนี่ยก็น่ากลัว,อ,วอยู่นะ ความยากของในป่าคือเรื่องโลเคชันนั่นแหละแต่ละโลคือโหดมากโหดมากคือไม่รู้ว่าจะโหดอะไรขนาดนั้นทุกโลคือป่าจริงไม่ใช่เซตอัพแต่อย่างใดไม่มีแน่นอนบุคคลในภาพเป็นตัวละครจริงไม่ใช่บุคคลสมมุติแต่อย่างใดแล้วบอกเลยว่าพอมันจริงอ่ะมันทําให้อินเนอร์ความรู้สึกเราเนี่ยมันมันมาเต็มผมเชื่อนะผมเชื่อส่วนตัวเลยว่าภาพยนตร์ควรดูในโรงภาพยนตร์เพราะคุณจะได้อัธรลดแล้วก็ได้เสียงหรือว่าภาพ อย่างที่ผู้กำกับหรืออย่างท,ที่ทีมงานทุกคนอยากให้ดูจริงๆเพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็นในสิ่งที่คุณควรจะต้องเห็นซึ่งผมก็ไม่อยากให้คุณพลาดเรื่องนี้แน่นอนครับที่ยอดสามทุกคนตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้มากๆแล้วก็อยากที่จะเสิร์ฟให้กับทุกคนดูในโงรนภงราภาพยนตร์ <S <S ยยกับที่หยอด3ก็ฝากด้วยครับพลาดไม่ได้นะกลมาแล้วนะ ไอเียที่อย่า3งตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์